สวัสดีค่ะ เหนื่อยก็เหนื่อยวันนี้ เด็กพวกนั้นก็เสียงดัง นั่งพักหน่อยดีกว่า
โอ๊ย อะไรเนี่ย เอ้ย นี่ควายตายทั้งตัวในนี้ปะเนี่ย จะไปขอชิคChickypie แน่เลย ชิคChickypie ชิคChickypie
อยู่นี่
เอ้า โหยชิคChickypie รองเท้าเธอเหม็นมากเลยนะอย่างกับควายอย่างกับวัวตายอยู่ในนั้นน่ะเป็นฝูงเลย
มันจะเหม็นได้ยังไงล่ะก็ฉันน่ะใช้สบู่ลายในการถูรองเท้าฉันยากเธอไม่เคยรู้หรอ
โหยไม่รู้หรอกแต่ว่าเธอลองดมดูสิมันเหม็นยิ่งกว่าควายตายซะอีกนะ
ฉันว่านะถ้าอย่างนั้นอ่ะผมสวยลองดมอีกทีหนึ่งสิเพื่อความแน่ใจอ่ะว่ามันเหม็นไม่เหม็นเผื่อมันจะหายแล้วก็ได้นะ
หรอ หายที่ไหนหรอเหม็นยิ่งกว่าควายตายอีกอุ้ย แล้วผมสวยเนี่ยทำตามที่ชิคChickypie บอกทำไมเนี่ยก็รู้อยู่ว่ามันเหม็นน่ะ
เอ้าก็เธอทำเองฉันไม่รู้นะคะ
หุยไม่รู้แหละแต่เธอเอารองเท้าไปไกลๆเลยนะชิคChickypie ผมสวยไม่ชอบ
No way จ้า
ชิคChickypie นี่ โอ๊ย ชิคChickypie เธอเตะฉันทำไมเนี่ย
ใครเตะก้นเธอ
เธอนั่นแหละเป็นคนเตะฉัน
เอ้าผมสวยเมื่อกี้อ่ะฉันนั่งอยู่เธออ่ะใส่ร้ายฉันนี่เธอใส่ร้ายฉันเพราะว่าเธอกับฉันอ่ะเพิ่งทะเลาะกันเรื่องรองเท้าบูทของฉันใช่ไหมล่ะ
เธอเตะก้นฉันเพราะว่าเมื่อกี้ฉันว่ารองเท้าเธอว่ามันเหม็นเน่าเหมือนควายตายทั้งตัวเธอก็เลยโกรธไงแล้วก็เลยมาเตะก้นฉัน
นี่ผมสวยฉันน่ะไม่ได้ทำและฉันน่ะจะเตะเธอทำไมล่ะเฮ้ย เอ้า นี่ผมสวยเธอเตะฉันใช่ไหม
อะไร ไม่ได้เตะซะหน่อย
นี่ที่เธอโกรธฉันอะเพราะเธอคิดว่าฉันอะเตะเธอใช่ไหมแล้วเธอก็จะเอาคืนฉันด้วยการเตะก้นฉันใช่หรือเปล่า
โอ๊ยฉันไม่ได้เป็นคนเตะเธอนะชิคกี้พาย
ยังไงยังไงนะเธอก็คิดว่าฉันเตะก้นเธอแล้วฉันก็คิดว่าเธอเตะก้นฉัน
เออก็ใช่อะสิเฮ้ยไม่คุยด้วยแล้ว
มีคนมาเตะ
มีคนมาเตะก้นฉัน
นี่
นี่หยุดพูดพร้อมกันได้แล้ว
หยุดพูดพร้อมกันได้แล้ว
เธอหยุด
เธอด้วย
เธอเตะฉัน
นี่ เธอเตะฉันผมสวย
ผมสวยอ่ะไม่ได้เตะก้นชิคกี้พายนะ
เธอไม่ได้เตะก้นฉันแล้วฉันอ่ะก็ไม่ได้เตะก้นเธอเอ้าแล้วใครมาเตะอ่ะ
หรือว่าจะเป็นไทดัสฉันว่าเป็นไทดัสนั่นแหละก็เมื่อกี้ไทดัสอะใส่รองเท้านั่นไง
แต่แรงเตะของมันอ่ะมันแรงกว่าน้ำหนักเท้าของไทดัสเยอะเลยนะ
Mommy, I like it too.
อ๋อ โอเค
โอเคโอเค
ไทดัส
So nice. Beautiful.
เห็นไหมล่ะฉันบอกเธอละ
โอ้ขอโทษแล้วกันนะไทดัส
Yeah.
หรือว่ารองเท้าเธอเตะฉันใช่แน่รองเท้าเธอเตะฉัน
ฮะรองเท้าฉันอาจจะเตะเธอได้ยังไง
ก็อาจจะใช่ก็ได้นะก็เมื่อกี้ที่ฉันอะว่ารองเท้าเธอไงรองเท้าเธอมันอาจจะโกรธก็ได้
มันเป็นไปไม่ได้ อยู่ๆรองเท้าอ่ะมันจะเตะคนได้ไงมันไม่มีชีวิต
อะไรของเธอสองคนเนี่ยทะเลาะกันอีกแล้ว
เอ้าคุณนายว่าผมสวยเนี่ยมันบอกว่าฉันอะเตะก้นเขาแต่ฉันอะไม่ได้เตะนะโอ้แต่ผมสวยอะมันคิดว่าเป็นรองเท้าของ Chickypie อะเตะก้นเขาอะ
ไหนล่ะรองเท้าที่พวกเธอว่า
ก็นี่
อ้าวหายไปไหนอะ
หายไปไหนอะแต่ฉันอะไม่ได้เก็บรองเท้าฉันนะ
ก็นั่นน่ะสิก็เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นี่
มันหายไปได้ยังไงอะผมสวย
หรือว่า
อะไรอะ
มันจะเดินเองได้
จะบ้าเหรอผมสวย
รองเท้าอะเตะเรานี่แน่เลย
นี่รองเท้าฉันอะจะเตะเธอได้ยังไงเมื่อกี้อะฉันเพิ่งใส่แล้วฉันกลับมาฉันก็ถอดไปนี่
แต่ชิคกี้พายรองเท้าเธอเหม็นมากเลยนะหรือว่ารองเท้าเธอมันจะมีเชื้อราไม่ก็แบคทีเรียแล้วมันก็เลยบังคับรองเท้าเธอให้มันเดินได้ไง เห็นไหมผมสวยจามเลย ต้องเป็นเพราะว่าแบคทีเรียนั่นแน่ๆเลย
เฮ้ยจะบ้าเหรอเพอเจ้อ
ไปเอารองเท้าเธอมาเลยนะไปหามาให้เจอเลยแล้วก็มันไปไว้ที่อื่นไม่ก็มันไปทิ้งเลย
เฮ้ยพวกเธอสองคนอะไร้สาระไม่ฟังละ
เห็นไหมล่ะคุณนายอ่ะ ออกไป
เฮ้ย ต้องเป็น รองเท้าเธอหรือเปล่ามาเคาะประตูอ่ะ
เฮ้ย มันจะใช่เหรอ
เธอไปดูสิ
มันไปไหนแล้ววะ เฮ้ยผมสวยเป็นไปได้ไงอะรองเท้าฉันอะวิ่งไล่พวกเราอะมันจะทำอะไรเราเหรอ
ก็ใช่สิฉันบอกแล้วว่ารองเท้าเธอมันมีชีวิต
เฮ้ย ไม่คิดไม่ฝันเลยอะทุกคนทุกคนเคยเห็นอะไรแบบนี้เหมือนชิคกี้พายกับผมสวยหรือเปล่าวะถ้าทุกคนรู้ว่าทิ้งคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามชิคกี้พายตรงนี้กดกริ่งตรงนี้นะคะ thank you เฮ้ยผมสวยเธอดูสิรองเท้านั้นอะเหมือนมันอะอยากจะเตะคอเราเลยนะ
ฉันรู้แล้วว่ามันอยากจะเตะคอเราก็เห็นมากับตา
แล้วเราจะทำไงดีอะ
มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะทั้งหมดนั่นน่ะมันก็เป็นเพราะว่ารองเท้าสกปรกของเธอนั่นแหละ
นี่ เป็นเพราะว่าเธอพูดว่ามันน่ะสกปรกมันก็เลยทำแบบนี้ไงมันโมโหที่เธอว่ามันน่ะเหม็นเหมือนควายตายควายเน่าวะ
ก็เพราะว่าเธอก็ว่าอยู่ไงตอนเนี้ย
ใช่
มันเห็นไหมเรา เธอไม่รู้หรอกว่ารองเท้านั่นน่ะมันต้องการอะไรกันแน่
เอาอย่างนี้ละกันเราอะจะต้องไม่ทะเลาะกันจนกว่าเราอะจะหากล่องรองเท้าเจอ
อะไรนะกล่องรองเท้าอย่าบอกนะว่ารองเท้าเธอจะกลายเป็น killer boot เหมือนกับ Jeff of the Killer
โอ้ผมสวยนั่นรองเท้านั่นน่ะมันจะทำร้ายเราถึงขั้นที่แบบฆ่าเราเลยเหรอฉันคิดว่ามันก็แค่อยากจะเตะเราเฉยๆซะอีก
นี่แล้วเราจะเอายังไงให้เราชนะรองเท้านั้นได้ล่ะให้มันแพ้เราแบบราบคาบแบบที่มันจะไม่มาเตะใส่หน้าเราอีกอะ
ผมสวยเธอรู้จักคนที่ซ่อมรองเท้าหรือว่าทำรองเท้าไหม
อะไร แต่ผมสวยว่าพวกนั้นน่ะมันช่วยอะไรเราไม่ได้หรอกแล้วมันน่ะก็ไม่มีทางที่จะเชื่อเราเด็ดขาด
ฉันก็คิดเหมือนเธอนั่นแหละพวกมันอ่ะคงไม่เชื่อเราหรอก แล้วตอนนี้เราอ่ะก็แค่หารองเท้าของฉันให้เจอก่อนแล้วเราอ่ะค่อยใส่ลงไปในกล่อง
ไม่ต้องหากล่องแล้วมั้งก็ เนี่ยชิคกี้พายบนหัวเธอ
มันก็ใช่กล่องรองเท้าจริงๆด้วยนะ แต่ว่าผมสวยเธอไปช่วยฉันอะใส่รองเท้าในกล่องหน่อยนะ
โอเคก็ได้แต่อย่าให้ฉันดมรองเท้าที่มันเน่าเหมือนควายเน่าทั้งตัวอยู่ในนั้นอีกนะ
เออน่ะเธอก็แค่กลั้นลมหายใจโดยที่ไม่ต้องหายใจแค่นั้นน่ะเธอก็ไม่ได้กลิ่นแล้ว
ไปกันเถอะ
รองเท้าจ๋าเจ้าจะอยู่ในนี้ไหมอะ
มันไม่มีทางไปอยู่หรอกรองเท้าคู่นั้นเท่านี้จะไปอยู่ในกระทะอันแค่นี้ได้ไง
ไป ดูในนี้ดูในนี้มีปะ โอ้ย
ไม่น่าจะมีนะ
ไป
มีไหม
ไม่มีอ่ะฉันว่าเราอ่ะลองไปดูข้างนอกไหมอ่ะผมสวย
โอเค
ไม่เห็นมีเลยอ่ะเธอ
นั่นน่ะสิ
ทำไมดีอ่ะแล้วเราอ่ะจะไปหารองเท้าที่ไหนอ่ะ
เอ้าแล้วใครจะไปรู้ล่ะ
แสดงว่ารองเท้าของฉันน่ะมันก็หนีไปแล้วอ่ะสิเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วแสดงว่าเราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วอะสิ
โอ้ยมันจะไปง่ายขนาดนั้นได้ไงชิคกี้พายมันคงไม่แค่หนีหายไปเฉยๆหรอกมั้ง
แต่เราหามาทั่วบ้านแล้วนะไม่เจออ่ะ อะไรอ่ะ ฉันได้ยินเสียงคนเดินลงบันไดอ่ะ
ใช่อย่าบอกนะว่า
ผมสวยแล้วอ่ะ รอดแล้วรอดแล้ว โอ้โหแรงมันมหานมากแรงมันมหานมากเลยนะ
ก็น่าสิชิคกี้พายแต่เสียงมันเงียบไปแล้วนะ
งั้นนะเปิดประตูดูดีไหมอะ
โอเค
มันไม่มีแล้วอะผมสวยเนี่ยทำไมเธอจับมันได้อะเราไม่จับใส่กล่องอะแล้วเนี่ยกล่องก็หาย
ก็ทำไมเธอไม่จับใส่กล่องล่ะ
ก็นั่นน่ะสิเธออะทำไมไม่จับใส่กล่อง
เธอนั่นแหละก็เป็นคนถือกล่องอยู่คนเดียว
ผมสวยฉันว่าฉันมีเครื่องมือที่มัน perfect นะนั่นก็คือนี่ไขควง
ไขควงนี่นะ
ใช่เราอะจะไปจัดการกับไอ้รองเท้าแสนดื้อนั่นไงแสนดื้อแสนดื้อแสนดื้อ
คนที่ไหนเนี่ยเอองั้นเราลองใช้เครื่องมือนั่นจัดการดูก็ได้
โอเคนี่ผมสวยฟังฉันให้ดีๆนะ คราวนี้อย่าพลาดถ้าฉันจับรองเท้านั้นน่ะได้ฉันจะยัดใส่กล่องแล้วฉันจะเอาไปโยนทิ้งข้างนอกโอเค
โอเคไป นี่ ฉันไม่เห็นรองเท้านั่นเลยนะ อยู่นี่เหรอ
ไม่รู้สิ เดี๋ยวฉันไปดูก่อน
เฮ้ยชี้พายชี้พายนู่นรองเท้าบูทอยู่นู่นหันหลังกลับไปสิ ชี้พายระวังนะ เฮ้ยเอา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 
ฉันจัดการมันได้ผมสวยเย้มันตายละ อะไรอะผมสวย ผมสวยเร็ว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  ทำยังไงดีอะผมสวย
ก็นั่นสิชิคกี้พาย แต่ว่าเราจะมีวิธีไหนที่ใช้กำจัดไอ้รองเท้านั่นล่ะ นี่ผมสวยว่า
เฮ้ย เหมือนฉันจะ คิดออกอะ เราอะมีแป้งดับกลิ่นชนิดพิเศษฉันว่านะในเมื่อเธอบอกว่ารองเท้าฉันอะมันมีแบคทีเรียที่มันทำให้มันเจริญเติบโตในรองเท้านั้นอะฉันว่าลองใช้แป้งดับกลิ่น
อ๋อลองดูก็ได้
รอฉันนะ
แป้งดับกลิ่นเหรอ
นี่ไงผมสวย ไปผมสวย ผมสวยมันน่าจะไม่มีแล้วว่ะมีไหนอะ
มันไม่น่าจะหายไปเองมั้ง
มีไหนอะ มีไหนอะ
มันเหมือนว่ามันจะได้ผลนะเธอดูดิ
ฉันขอเช็คดูก่อนเพื่อความมั่นใจ
ระวังมันจะกัดเธออีกนะ
อุ้ยผมสวยดูสิมันเละมากเลยอะ
มันไม่มีเหมือนมันไม่มีชีวิตเหมือนเมื่อกี้แล้วอะ
ใช่
ใช่มันไม่มีชีวิตแล้ว
งั้นอะฉันจะไปเอากล่องก่อน
โอเค โห ใส่เยอะขนาดนั้นอะก็ต้องตายแล้วมั้ง
มันไม่มีชีวิตละ
เดี๋ยวผมจะไปเอาเทป เอา
เทปเลยเทปติด
มันจะตายเลยโอเค
เธอเอาไปทิ้ง
โอ้โห รองเท้าใครกันแน่เนี่ย อย่าซื้อมาอีกนะ
อ้ออ้ออ้อ เดี๋ยวฉันอาจจะทำความสะอาดแป้งที่เหลือไม่งั้นน่ะมันจะอันตรายกับเด็ก
ทุกคนอย่าลืมกดตามกด
ทุกคนอย่าลืมกดติดตามเรานะอะไรของเธออยากจะพูดพร้อมกับฉันแล้วก็ไม่เตรียมฉันก่อนโอเคอย่าลืมกดติดตามนะคะชีพายรักทุกคนนะคะโอ้ยนึกว่าเราจะไม่รอดสักแล้วว่า
ใช่ใครจะคิดว่าแบบ
นะนะนะ
รองเท้าบูทจะมีชีวิตเพราะว่าชิคกี้พายนั่นแหละโอ้ย
ดังนั้นอะสิ่งที่มันจะทำให้เราอะไม่เจอเรื่องแบบนี้นั่นก็คือซักรองเท้า
ใช่ทำความสะอาด
แล้วอย่าทำให้ใช่เท้าเหม็นแค่นั้นแหละบ๊ายบายจ้ะ
ใช่